สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ 9 กันยายน 2568 พระท่านคิมจองอึนประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยาง ในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีมีความสงบสุขความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง ขณะที่ประเทศของเราทั้งสองได้มาถึงหมุดหมายสำคัญของวาระครบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันในปี 2568 นี้ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีสามารถชื่นชมยินดีที่ประเทศทั้งสองได้เสริมสร้างมิตรภาพและความร่วมมือบนพื้นฐานของความปรารถนาดีความเข้าใจและความเคารพในกันและกันอย่างมั่นคงข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นต่อไปเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีและความร่วมมือโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ 9 กันยายน 2568 พระท่านนายเอมอมาลีเราะมานประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานกรุงดูชันเบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวทาจิกิสถานมีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและทาจิกิสถานมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ซึ่งได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมกันผลักดันให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความร่วมมือที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นทั้งในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรและการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์สุขและอนาคตที่รุ่งเรืองร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ 40 เวลา 14:04 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ 40โดยมีวาระต่างๆอาทิรายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี 2568 ได้รับคะแนนร้อยละ 98.23 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา รายงานการเยือน School of Life Science Technical University of Munich สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเพื่อประสานความร่วมมือด้านการวิจัยแลกเปลี่ยนคณาจารย์และนักศึกษาโครงการเสริมสร้างเครือข่ายพันธมิตรอาชีวศึกษาไทยเยอรมนีประจำปี 2568 เป็นการฝึกอบรมเรื่องการฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและปัญญาประดิษฐ์สำหรับห่วงโซ่คุณค่าอาหารณสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ความคืบหน้าการจัดทำแผนพัฒนาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาฉบับที่ 3 ปี 2570 ถึง 2574 เน้นจัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริและการพัฒนาอย่างยั่งยืนและการรายงานผลการดำเนินงานของส่วนงานต่างๆ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนเน้นด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสนับสนุนให้นักศึกษาเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงโดยเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 สาขาอาหารและโภชนาการโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานสาขาวิทยาศาสตร์จากผลงานผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากตั๊กแตนและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 สาขาไฟฟ้าได้รับรางวัลชมเชยการนำเสนอผลงานสาขาวิศวกรรมศาสตร์จากผลงานอุปกรณ์แจ้งเตือนฝุ่นในเครื่องปรับอากาศในการประชุมวิชาการนานาชาติโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ครั้งที่ 10 ณ วิทยาลัยเทคนิคสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2568 แก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ต เวลา 10:20 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังหอประชุมปฐมจริยาโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2568 โดยโรงเรียนก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2452 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองปากใต้โดยทรงเปิดโรงเรียนและพระราชทานนามว่าปลูกปัญญาซึ่งต่อมาสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาไว้ในพระอุปถัมภ์ โอกาสนี้ประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่รวมทั้งผู้บริหารครูและเจ้าหน้าที่ที่เกษียณอายุราชการประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 30 ปี 20 ปีและ 10 ปีตลอดจนจิตอาสาผู้สร้างคุณประโยชน์แก่สถานศึกษาพร้อมกันนี้ประทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและขวัญกำลังใจแก่บุคลากรโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานด้วยปรัชญาคุณธรรมนำความรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างยั่งยืนเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลายมีนักเรียน 3,130 คน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนมัธยมศึกษาละครภาษาจีนชุดหนูน้อยหมวกแดงการแสดงนาฏศิลป์ชุดอูรักราโวยเป็นการแสดงวัฒนธรรมภาคใต้เพื่อเผยแพร่ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลอูรักราโวยหมายถึงคนทะเลบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลอันดามันในจังหวัดภูเก็ตกระบี่และสตูลโดยมีวิถีชีวิตผูกพันกับทะเล มูลที่สถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในการพระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษาซึ่งปัจจุบันมีสถานศึกษาในมูลนิธิ 22 แห่ง
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 2/2568 ที่อาคารรับรอง 606 สนามเสือป่า สำนักพระราชวัง พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 2/2568 พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารมูลนิธิที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง โดยมีวาระต่างๆอาทิพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ปรับปรุงสวน 80 สถานีเกษตรหลวงอ่างขางและเปลี่ยนชื่อเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเผยแพร่พระราชกรณียกิจเกี่ยวกับมูลนิธิโครงการหลวงรายงานผลการประชุมสามัญประจำปีและผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ
ในการพัฒนาพื้นที่สูงครอบคโครงการ
2568 ความคืบหน้าเกี่ยวกับพืชพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 2 ชนิดได้แก่เอเดไวส์ปัจจุบันต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์กันแดด
ดำเนินงานจำนวน
วางจำหน่ายครั้งแรกในงานโครงการหลวง
2 ชนิด ได้แก่ เอโดไวส์และเจนเทีย
56 และเจนเทียน อยู่ระหว่างการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่องานวิจัยพืชพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา 18 ชนิด
เอโดไวส์ ดำเนินการศึกษาวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพซึ่งได้ปลูกเลี้ยง และวางจำหน่ายครั้งแรกในงานโครงการหลวง
44 พันธุ์ได้ดำเนินการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
56 พร้อมทั้งมีการทดสอบเล่นเอโดไวส์
ทั้งการปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์ปรับปรุงและคัดเลือกพันธุ์รวมถึงพืชตามพระกระแสรับสั่งอยู่ระหว่างการวิจัยทดสอบและขยายพันธุ์ 16 ชนิด ผลการดำเนินงานด้านวิจัยและนวัตกรรมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในพื้นที่โครงการหลวง
นารีรัตนราชกัญญา จำนวน 18 ชนิด
39 แห่ง
44 พัน
เกษตรกรได้รับประโยชน์
ได้แก่ มะเขือเทศ
1,685 คน
ลาเวนเดอร์
ผลงานเด่นได้แก่การขยายเมล็ดพันธุ์และพืชพันธุ์ใหม่ การพัฒนาเครื่องมือต้นแบบ
หอม
อาทิ
ชาดอกกุหลาบและกาแฟ
โรงเรือนกระตุ้นตาดอกเครื่องหั่นใบชา เครื่องเตรียมสารฟีโรโมนกึ่งอัตโนมัติ และการปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์มานูก้า เพื่อผลิตน้ำผึ้งมานูก้าจากชันโรง และผึ้งในพื้นที่สูงให้เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่งานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพครอบคลุมด้านเศรษฐกิจสังคมชุมชนและการฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
การพัฒนาเครื่องมือต้นแบบ อาทิ โรงเรือนกระตุ้นตาดอก
มีสมาชิกได้รับประโยชน์
เครื่องหั่นใบชา
10,848 คน
และเครื่องเตรียมสารฟีโรโมน
สร้างรายได้กว่า 685ล้านบาท
การพัฒนาผลิตภัณฑ์
สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวรวม 1,396 ไร่ และรับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพจาก 22 สถาบันรวม 256 คน การขยายผล Royal Project Model สู่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากศูนย์ต้นแบบแห่งแรกในรัชสมัยที่เปลี่ยนพื้นที่ปลูกฝิ่นผืนสุดท้ายของประเทศ
เกษตรกรทั้งภาคเกษตรและนอกภาคเกษตร 10,848 ราย
ให้เป็นพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ
สร้างรายได้รวมแก่เกษตรกรกว่า
ใช้เวลาเพียง 5 ปีปัจจุบันมีสมาชิก
685 ล้านบาท
136คน สร้างรายได้กว่า 3,600,000 บาท
คิดเป็นความก้าวหน้า
ฟื้นฟูป่า 200 ไร่ จัดตั้งสุขศาลา 1 แห่ง ผู้เข้ารับบริการ 5,978 คน ดำเนินงานภายใต้ 5 ยุทธศาสตร์ ครอบคลุมทางด้านการส่งเสริมอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนในทุกมิติ
แวดล้อม ส่งเสริมการปลูกป่าชาวบ้าน การทำการเกษตรภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ เช่นการปลูกกาแฟในระบบ NCC
และสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์
และการเพิ่มพื้นที่สีเขียว 717.1 ไร่
นำนโยบายพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงมาปรับใช้
ครอบคลุมโครงการหลวง 39 แห่ง ใน 7 จังหวัดภาคเหนือ
ด้วยเป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตราษฎรอย่างยั่งยืนดำเนินงานภายใต้แผนแม่บทและแผนงานเร่งด่วนเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และเรียนรู้การเกษตรและการพัฒนาแบบโครงการหลวงมีผู้สนใจเข้าเรียนรู้
ปัจจุบัน มีพื้นที่สีเขียวสะสมรวม 10,382ไร่
227 คนซึ่งปีนี้มีเกษตรกรทดลองปลูกพืชในโรงเรือน 6 ชนิดสามารถเก็บเกี่ยวแตงกวาญี่ปุ่นได้แล้ว โดยองคมนตรีเน้นย้ำให้ยึดกรอบพระบรมราโชบายขององค์นายกกิตติมศักดิ์ทั้งสองพระองค์เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างยั่งยืน
งานโครงการหลวง 56 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์